ถ้าหากท่านผู้ชมพลาดการชมรายการที่นี่หมอชิตทางช่อง 7 นะครับ ท่านผู้ชมสามารถชมย้อนหลังทาง YouTube ที่นี่หมอชิต Official ครับ แล้วอย่าลืมกด subscribe นะครับ
ขณะนี้นะครับเรากำลัง ดำเนินการตั้งเครื่องสำหรับวงดึกดำบรรพ์จะเล่นคอนเสิร์ตอินเตอร์พาร์คเพื่อที่นี่หมอชิตเป็นพิเศษทีเดียวนะครับตามผมมาเลยนะครับ
ท่านผู้ชมครับตอนเฮ้ยพี่
โอ้โห
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งพี่
โอ้โหนี่คุณพลเทพอยู่นี่
คุณครับ คุณครับวันนี้เรามาทำอะไรครับพี่ครับ
เรามาถ่าย
เรามาถ่ายบอยแบนด์วงที่ทำให้ผมมีความรู้สึกว่า ภูมิใจมากที่เกิดมามีอายุมากกว่าท่านผู้ชมหลายๆท่านผมจึงรู้จักวงนี้ไม่เสียชาติเกิด วงดึกอะไรพี่ดึกดำบรรพ์
ดึกดำบรรพ์บอยแบนด์
ดึกดำบรรพ์บอยแบนด์
ใช่
พี่เป็นอะไรครับ
เป็นดึก
เป็นแขกรับ
เป็นดึก
คนหนึ่งดำ พี่ครับพี่จะถ่ายทำไมพี่เป็นแขกรับพี่ถ่ายตัวเองลูก
คนดึก ขณะนี้
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไหว้ด้วยเอาผมช่วยอีกมือหนึ่งสวัสดีครับ
ตอนนี้ผมอยู่ ของรายการคุณดูนะครับรู้สึกมีความสุขมากๆที่ได้ออกรายการนี้
ครับผม ชลัดเฟื่องอารมณ์ครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมอาจจะไม่รู้จัก
อะ
ไม่แปลกครับเพราะว่าท่านผู้ชมเกิดไม่ทัน <laughs> ฮะ
มันเกินไป
เผื่อว่า เขา
มันเกินไป
เป็นวงที่สามารถเกิดทันยุคไดโนเสาร์ถึงตั้งชื่อว่าดึกดำบรรพ์วงนี้เนี่ยก่อนจะรวมกันเนี่ยวิ่งหนีไดโนเสาร์มาทางเดียวกันแล้วมาเจอกัน ถือกระบองมาคนละอันเฮ้ยเรามาเล่นดนตรีกันดีกว่า <laughs> ไม่เกิด
ก็เกินไปนะ
ใช่ไหมครับ
ใช่
ไม่จริงๆไม่ขนาดนั้น
ไม่ขนาดนั้นเราแค่เจอกันเมื่อ40 กว่าปีที่แล้วเอง
เห็นไหมร้องเพลงมาไม่นาน50 กว่าปี
ไม่นานนะ2514อ่ะ ตอนสมัยลีลามคำแหง
เห็นไหมท่านผู้ชมเกิดไม่ทันมีในวงประกอบด้วยแนะนำพี่แนะนำกล้องไปทางไหนแล้วโอ้ย
มีนี่คุณ อ้าวขอโทษลืมตัวกล้องใหม่
แนะนำครับสวัสดีท่านผู้ชมครับพี่
อ้าว สวัสดีครับนี่คือคุณพลเทพสุวรรณบุญนะครับเป็น
เป็น
หนึ่งในดึกดำบรรพ์เป็นเพื่อนสนิทกันตั้งแต่สมัยเรียนรามคำแหง
ตำแหน่งอะไรครับกีตาร์หรือร้องนำหรืออะไร
เป็นได้ทุกอย่างทั้งเล่นกีตาร์ทั้งร้องนำทั้งเป็นคนแต่งเพลงคน arrange เพลงเป็นโปรดิวเซอร์
อุ้ยโอ้โห
มันเป็นได้หมดทุกอย่าง
เพลงพี่แต้มที่พี่แต่ง
ก็มีทั้งรู้ก็รัก
ทาง
อะไรเงี้ย
รู้ทางรู้ก็รัก
รู้จักใช่ไหม
หลับตาสิที่รัก
สมาชิกเริ่มจากพี่ตุล
ครับ
และ
พี่
คุณ
พี่แต้ม
แต้ม
แพนชลัดเฟื่องอารมณ์
ชลัดเฟื่องอารมณ์ครับ
และบันคือใครครับมีดึกมีดำและบันคือ
บันคือ ในปั่นครับ
เป็นไงครับพี่
ไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว
ไพบูลย์เกียรติเขียวแก้ว
yes
ยังไม่ตายเหรอพี่
หนังเหนียวหนังเหนียว
ผมได้ เฮ้ยยังอยู่เหรอ
ปากจัดแต่หนังเหนียว
พี่ปัน
yes
ไอ้ดูพี่อยู่นี่
สวัสดีครับ
ยังมีชีวิตอยู่
เฮ้ยโอ้โหพี่
ตูนเดี๋ยวมา
ดูสิหน้าตาพี่ยังดูดีกับเราเลยโอ้ยพี่ขอโวยวายหน่อย
พี่เอามา โอ้โหพี่
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห
ปัน
ขณะนี้นะครับ
ตัวจริงๆด้วย
โอ้ขั้นสุดท้ายเราจะ
คุณดูคุณปั่นกำลัง shake hand กันนะครับ
ตีกอล์ฟกันแล้วโทเราออกกำลังกายตลอดเวลา
เราเคยตีกอล์ฟกันพี่ปั่นเป็นนักกอล์ฟฝีมือดีแล้วผมไปได้ข่าวว่าแกไปโดนกินหลุมเก้าเทอร์โบแกหัวใจวายตายเลย
ดีมาก ไม่จะเข้าโรงพยาบาลเฉยๆ
เขาลงอ๋อนั้นหมอปั๊มขึ้นมา
ไป แล้วก็ไปผ่าหัวใจ
ผ่าลิ้นหัวใจ
ผ่าลิ้นหัวใจ
เฮ้ยจริงป่ะ
เฮ้ยอันนี้เรื่องจริง
มันมีหลายลิ้น
อันนี้เรื่อง
อันนี้เรื่องจริง
สองแฉก
จริงป่ะ
อันนี้เรื่องจริงไม่ได้เกี่ยวกับกอล์ฟ
เอ้ยดูลิ้นมีสองแฉกก็เลยเอาออกมาแฉกหนึ่ง
เหมือนพี่กิ๊ก
อ่า
ก็คือลิ้นหัวใจรั่วเขาต้องผ่า ผ่าตรงกลางเลยเอาหัวใจออกมาแล้ว
ใช่
ใช
แล้วก็
ก็เปลี่
่
เปลี่ยน
ยนลิ้นหัวใจใหม่
อืม
หรือตัดหรืออะไรสักอย่าง
แล้ว
ไม่
กิ๊กยังมีชีวิตอยู่ไหมที่ผ่านแล้ว
อยู่พี่กิ๊กก็บอกผมว่าเขาไปโรงพยาบาลผิด
อ่า
เขาไปโรงพยาบาลสัตว์ทองหล่อเขาเปลี่ยนเป็นหัวใจหมาใส่ อันนี้พี่กิ๊กพูดเองนะครับผมขอโทษนะครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีโอ้ยังไม่
ท่านผู้ชมครับนี่พี่ปั่นไพบูลย์เกียรติตกลงในวงมี3คน
มี3 คนครับ
ลืมบอกไปตอนนี้เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่มวกเหล็กเนาะ
ครับ
มวกเหล็กนะครับจังหวัดอะไรเขตจังหวัดอะไร
สระบุรี
สระบุรี
ไปข้ามไปฝั่งนู้นโคราช
ครับ แค่นี้เอง
นะคลองเนี่ยคลองเนี่ย
มีคลองขวางอยู่ห่างจากเราไปประมาณ100 เมตร
ครับ
ข้ามคลองไปเป็นเขต
โคราชเลย
เป็นโคราชเลย
โคราชตรงนี้สระบุรี
โอ้ ครับ
ครับ
เป็นบ้านตากอากาศของพี่ปั่นไพบูลย์เกียรติเขียวแก้วหนึ่งในจำนวน76หลังที่เขามีอยู่ทั่วทั้งประเทศไทย
โอ้ โห
ใช่ ถูกต้องถูก
และนี่อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน
พี่ครับเดี๋ยว คุณครับคุณมาเป็นแขกรับเชิญ
เอานี่เขาธรรมดาเขาร้องเพลงทำไมต้องถือกล้องทำอะไรเนี่ย
คุณก็กล้องใหม่ ก็
ลักษณะไม่เคยเล่นใช่ไหม
ทำให้มันดูดี
ลักษณะเล่าความเป็นเพื่อนให้ฟังหน่อยตกลงพี่ตูนพี่แต้มพี่ปั่นรู้จักกันยังไงครับท่านสามท่าน
ต้อง
ในกลุ่มที่เราเรียนรามเนี่ยมันก็มีกลุ่มที่
รามคำแหง
บางคนเด็กเป็นเด็กเรียน
รุ่นอะไรครับพี่รุ่นอะไรตอนนี้เขากำลังเปิดรับสมัครถ้าผมจำไม่ผิด43หรือ44รุ่น44 43แถวเนี้ย
ก็ผมเข้า
พี่รุ่นอะไร
รุ่นแรกครับ
14
หนึ่งเลยเหรอ
14
คณะอะไรครับพี่
เศรษฐศาสตร์
เศรษฐศาสตร์และ
รัฐศาสตร์
รัฐศาสตร์ทางนู้น
รัฐศาสตร์ด้วยกัน
จบมาพี่ไปทำอะไรรัฐศาสตร์ไปเป็น
ผมก็ไปทำงานขสมก.อยู่พักหนึ่งประมาณสัก6 เดือนหลังจากนั้น
โอ้ พี่ขับเองเลยเหรอ
กลับเองเลย
ไม่ได้ขับหรอกเป็นกระเป๋า
ไปดูตรวจพวกคน
เป็นกระเป๋ารถ
เป็นทำอะไรอ่ะ
ดูแลเรื่องสวัสดิการของพนักงาน
อ๋ออยู่ฝ่ายสวัสดิการพนักงาน
การครับผม
ฮะ
กองการอยู่กองการเจ้าหน้าที่สวัสดิการ
แล้วก็ไปเป็นไกด์ถ้าผมจำไม่ผิด
แล้วก็ไปสเปนแล้วก็กลับมาเป็นไกด์อยู่กับบริษัทพี่ชาย
มาช่วย
แล้วทุกวันนี้ยังทำไกด์อยู่ไหมครับ
พอได้ ยังทำครับก็แทนที่จะทำคือเพื่อ inbound ก็พา
พาคนสเปนมาเที่ยวเมืองไทย
คนสเปนมาเที่ยว แต่นี้พาคนไทยไปเที่ยวสเปน
พี่แต้มนะครับจบมาไปทำอะไรครับเศรษฐศาสตร์
ก็ใช้ได้
ทำงานแบงก์กรุงเทพ
อ๋อเป็นเจ้าหน้าที่แบงค์
ครับ
แล้วก็เริ่มทำเพลง
แล้วก็มาเจอแล้วก็ต่างคนต่างพอเรียนจบก็ทำงานทำการกันไปแล้วก็ตุลก็เล่นดนตรีอยู่ที่วงแฟลชที่ตรง
ที่แมนดาริน
ที่แมนดาริน
ก็คือถือว่าเป็นอาชีพเป็น
เป็นอาชีพ
ใช่เขาเล่น
มืออาชีพ
เลยอาชีพเลย
เป็นอาชีพเลย เพื่อพวกเราไม่ได้คิดแล้วก็เราจะมาเป็นอาชีพนะฮะ
แล้วคราวนี้ ใช่แล้วผมก็ไปจะทำเพลงขึ้นมาคุณระยะเจอไพโรจน์สองบริบทคือคุณระยะก็ชวนให้ทำอัลบั้มก็เลยไปหาตุล
อ๋อ
เฮ้ยตุลมันทำตุลมันเก่งนี่หว่า
เพื่อนกันเองด้วยดันเก่งด้วย
เพื่อนเก่าเลยก็ไปหาเฮ้ยตูนทำเนี่ยตูนก็โอเคก็เลยนั่นคือการเริ่มต้นของเราเลย
ขึ้นมากก็เลย
พี่เขามาก่อนพี่อีก
ใช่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 
ก็ไม่ค่อยเอาเข้ามาทำไงแล้ว
อ๋อ
เขาสองคนมาชวน
เอาปั่น
แล้ววันหนึ่งก็มีบอกว่า
บอกไอ้ปัน
เฮ้ยปั่นไปทำเพลงกัน
สักวันหนึ่งชายคนนี้จะเป็นศิลปินเดี่ยว
ชื่อดังของมัน
ปั่นปั่นชื่อดังของเมืองไทย
อะไร
ของมึงไหนปั่นปั่น
ปั่นปั่น
ปั่น
ปัน
ชุดแรกสองปั่นก่อน
ปั่นเดียว
โนปันเดียว
ปั่นเดียวเฉย
ชุดที่ 3
ชุดที่สองก็ปั่นปั่นชุดที่สามก็ปั่นปั่นปั่น
ๆปั่นปั่นแล้วชุดนี้เท่าไหร่ละปั่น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 
ปั่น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 แปะ เนี่ยแหละก็เรื่องเป็นอย่างเงี้ย
บอกอายุได้ไหมครับ
ก็60 กว่า
ก็ตายกันเองแล้วกันถ้าใบ้ง่ายๆก็เลยวัยเกษียณแล้วชีวิตตอนนี้ก็
ใช่ใช่
สบายแต่ก็ยังสุขภาพดีทุกท่าน
ใช่และไอ้ที่บอกว่าเป็นดึกดำบรรพ์ได้ก็เพราะว่าเราอยากจะใช้ชีวิตที่
ดึกดำบรรพ์
ทำไมอ่ะเป็นยังไง
ดึกดำบรรพ์แบบนี้เนี่ยเพราะว่าเราอยากใช้อยากเจอเพื่อนฝูงในบรรยากาศเก่าๆบ้าง
มันเป็นความสุขเป็นความสุขของพวกเรา
ใช้เวลาว่างของเราทำงานอดิเรกเกี่ยวกับเพลงก็เลยได้รวมกันเนี่ยแหละ
ทำคอนเสิร์ตไหม
มี
มันจะมีคอนเสิร์ตนี่ไง
จะมี
มันจะมีคอนเสิร์ตวันที่2 กรกฎาคมเนี่ย
มีกัน3คนนี้หรือมีอีกเยอะเลย
มีกัน 3คนนี้ มีกัน3คนนี้ฮะแล้ว
จะมีรับเชิญนิดหน่อยมี
ไม่แต่ผมเชื่อว่าในถ้ารุ่นประมาณถ้าผู้ชมอยู่ใกล้ผมเนี่ยอายุเนี่ยจะต้องแบบโอ้โหแฟนเพลงมหาศาลเอาแต่เดียวๆแต่ละคนก็เยอะแล้วอะ
ก็ประมาณหนึ่ง
แล้วยิ่งไม่คิดถึงกันนะ เป็นแบบพอเป็นแฟนสมมติผมเป็นแฟนพี่แต้มหรือพี่ป่านเนี้ยผมจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ยถ้าเราไม่ไปดูนะ ครั้งหน้าเขาแล้วเขาจะอยู่กันแค่ไหน
เขาจะอยู่มีชีวิตให้เราดูต่อไปหรือเปล่ารีบไปดูซะ
คือ
ต้องรีบไปดู
ประมาณนั้นใช่ไหม
ศิลปินเด็กๆเราไม่ดูมันครั้งนี้เดี๋ยวมันก็มีครั้งหน้า
นอกจากจะคิดอย่าง
ถูกไหม
มันกำลังโต
นี้แล้ว
มันกำลังโตเดี๋ยวมันโตขึ้นมามันก็มี
แต่นี่กำลังจะ
ไม่
อีก
นอกจากจะคิดอย่างนี้แล้วอาจจะคิดว่าให้แฟนเพลงเราจะมีชีวิตอยู่บ้างหรือเปล่า
ครับ หรือไม่ต้องตัวศิลปินตัวเราเองเฮ้ยถ้าเราไม่ไปดูครั้งนี้ครั้งหน้าเราจะวีลแชร์ไปดูเปล่าวะ
คิดกลับไป เนี่ย
ตอน
นั่น
มัน
นี้เรายัง
เห็นไหม
คิดได้สองอย่างมันคิดได้
เคยไปดู
มันจะพลาดโอกาสอันดีนี้จะไปดูพวกเราดึกดำบรรพ์เนี่ยบอกซะก่อน
สองอย่าง
โอเคย้อนไปเป็นไกด์ก่อนพี่พาชมบ้านหน่อยนี่ไม่ใช่บ้านที่อยู่เต็มๆเป็นบ้าน
พี่น้อง
ครับ
มาพักผ่อน
บ้านที่บังเอิญคนเขาแนะนำให้มาซื้อที่ก็เลยมาซื้อที่
ไม่แต่สวยนะเป็นปูนเปลือยอะไรเงี้ย
ก็พอได้ก็ สร้างประมาณมา5 ปีแล้วแต่พี่มาอยู่นี่สักไม
เชิญ่พาชมบ้านนิดนึงครับเชิญครับ
ไปปั่นพาชมบ้านหน่อยป่ะ
ไปเลยดีกว่า
คุณไกด์ครับนำครับคุณไกด์
คุณไกด์
ตรงนี้ถือว่าเป็นหน้าบ้านแล้วกันนะ ก็แบบเหมือนที่นั่งเล่นนั่ง
คือรู้เลยว่าเป็นคนแบบว่าชอบแบบ สะสมของเก่านิดหน่อยหรือไม่ก็ต้องเคยสะสมใช่ไหม
ครับ
ตู้ไม้อย่างเงี้ย
ก็ชอบ
ตู้ไม้ตู้ไม้ตู้ไม้
ครับ
อย่างนี้ก็เป็นที่ตั้งพระใช่ป่ะ
เออ
แต่เดิมจะ
ใช่
แต่เดิม
เป็นชุดหนึ่งของโต๊ะหมู่
ใช่
ชุดโต๊ะ
บูชา
ต้นหมู่บูชา
หมู่โต๊ะหมู่
ก็แยกเอามาตั้งให้ใช้ประโยชน์ได้
ให้ดูขลัง
ครับ
ไม่บางทีเจออะไรที่แบบว่ามันเป็นคนเขาขายใช่ไหมเราไม่ได้ซื้อมาชิ้นมาหมดเลยมาหมดเลย
แบบช้างนี้นะช้างสาร
เห มาหมด
มาหมดเลยมาหมดเลย
เหมาหมด
อ๋อ
แต่ว่ามันถูกนะมันไม่ได้แพงนะที่พี่ซื้อ
คือเวลาไปร้านของเก่าเนี่ยเขาจะพี่ปานมาแล้วเหรอ
หมู
อ๋อเป็นคนที่ชอบ
กวาด ซื้อกีตาร์ที200ตัวเคย
แล้ว
บ้า
รู้ไหม
อะไรนะ
ซื้อกีตาร์เขา
บ้า
ยกล็อตเลยอ่ะ
บ้านมีบ่อน้ำมันเหรอซื้อกีตาร์200ตัว
ไม่ใช่ก็เหมาเขาโดยไม่เห็นเลยก็เหมือนคนซื้ออุปกรณ์กอล์ฟใช่ไหม
เห็นไหม จริงไหมเห็นไหม
ไม่แต่มัน
ก็เอามาจากคอนเทนเนอร์ประมาณ90ตัวพูดผิดแต่เขา
เวอร์หน่อย
อาจจะ
เอามาหมดเลย
หมด
ก็เอาเราเลือกไม่ได้ไง
คิดดูทีเราซื้อทีละ90 ตัวหมู
คือเราเลือกไม่ได้เขาบอกว่าต้องเอาเหมาทั้งคอนเทนเนอร์อะไรเงี้ยเรามานับโอ้โหจะ100ตัวเอา
โอ้โห แล้วเอาไปขายหรือว่า
ก็มันเลือกตัวไหนดีด้วยแกไว้คอหักบ้างลูกบิดไม่มีบ้างแตกบ้างอะไรเรา
อ๋อ ของแบบว่า
ก็ไปแจก
เหมือนซื้อกางเกงเป็นกระสอบแล้วมาเลือก
โรงเรียน
ประมาณ
กัน
นั่นแหละประมาณ
นั้นประมาณ
ประมาณนั้น
นั้นเลย
นั้น
แสดงว่าที่เหลืออยู่นี้ต้องไม่ธรรมดา
ฮะ
อันนี้ต้องเป็นแบบว่า
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ไฮโซระดับหนึ่งถึงยังอยู่กับเรา
อันนี้ก็เอามาเล่นเพราะว่าพอมีดึกดำบรรพ์เลยต้องเอามาเล่นที่ดีๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ท่านผู้
นี่หลายหมื่นหน่อย
ชมจำเพลงของพี่ปั่นได้ไหมครับผมอยากจะบอกว่าผมเนี่ยแฟนเพลงพี่เลย ผมขอเพลง
เพลงอะไร เพลงอะไร
รักล้นใจ
เราพบ
เราคุยเราคบกัน
ฮุก
อย่างจริงแท้ในใจเพื่อนเท่านั้น
แต่สุดท้าย
ใจทนไม่ได้
รักคุณจนล้นใจ
ฮุกเลย
ฮุก
ความรักตัวเดียวเท่านั้น
ยังไม่ใช่นี่
ที่บรร
ที่บรรเลงในหัวใจ
รักล้นใจ
ซึ่งตัวฉัน
ฮุกเลยฮุก
นี่เลยฮุกแล้ว
อะไรนั่นเพลงอะไรอยู่
ร้องด้วย
รักนี้มาจากไหน
ฮุก
ฮุกแล้ว
ถ้าเธอพบ
เฮ้ยคนละเพลงแล้ว
เห็นไหม
ดวงใจ
คนละเพลง
อ้าวแล้วบอกรู้จักเพลงพี่
อันนั้นอะไรอ่ะ
อันนี้รักยืนยง
รักล้นใจ
รักยืนยง
คนละเพลงเหรอ
คนละเพลง
รักล้นใจรักยืนยงรักนิรันดร์มันมีหลายอัน
ทำไมเพลงมันแต่งมาเหมือนกันอ่ะใคร
ไม่เหมือน
บ้า
นี่คนนี้คนนี้
นี่อีกเพลงหนึ่งดูเคยได้ยินไหม
เดี๋ยวพี่แต่งทั้งสามเพลงเลยรักล้นใจรักยืนยง
ส่งถึงใจเธอ มือจับกันไว้
ไม่เหมือนแล้วนะเพลงไม่เหมือนนะพี่ว่าไม่เหมือน
นี่ไม่เหมือน
เจ้าใจ
ไม่
ก็ได้อยู่ดีนะ
อาจจะรักยืนยง
ถ้าเธอพบกับรักใหม่
ยอมดู เพลงเดียวกันก็ได้
นี่สงสัยดูชอบเพลงนี้มากไอ้รักยืนยง
ชอบท่อนฮุกมันมาก
ใช่ไหม
ใช่
สมัยเด็กๆฟังเพลงเดียวเนี่ย
ขนลุกฟังหมดทุกเพลงพี่แล้วสมองสับสนเอาไปมั่วไปปนกัน ขอเพลงพี่แต่งมาก
เพราะฉะนั้นฉันจึงทรนง ในศักดิ์ของตน
ไม่สนใจใคร
ใครเรา จะมาเห็นใจ อย่างจริงใจ ดู
กว่าใจตนเอง
โอ้โห นี่เห็นไหม สุดยอด
หนึ่งในเพลงที่ชอบที่สุดในชีวิต1 ใน 10เลยอันนี้ผีเสื้อผีเสื้อผีเสื้อ
ท้องฟ้า สีอำพันผีเสื้อสุขสันต์มากเหลือ จะไม่คิดไม่ต้องฝันดอกไม้ยังคุณเกลือแสงแดดจุนเจือชีวิต
โอ้โหยังจำได้ว่า20 กว่าปีแล้ว
ใครบอก
เกินไหมพี่
เกิน
เท่าไหร่30กว่าจะบอก
คนที่มีร้องข้างหลังที่เป็นเด็กอ่ะ
ฮะที่เป็นมีเสียงเด็ก
คือเสียงไอ้เมย์ไอ้แนนไอ้น็อต
อุ้ย
คิดเอาตอนนั้นมัน5 ขวบอะ
เอาหลานเหลินมาร้อง
เอามาร้องกันหมดแล้ว
ตายจนเป็นเขาเป็นคุณแม่แล้วนะน่ะ
yes
โอ้โห
ตอนนั้นวิ่งกันเต็มห้องอัด
เนี่ยครับเดี๋ยววิ่งกันเต็มห้องอัดเลย5 ขวบจ้ะ
เฮ้ยต้องไปดูแล้วล่ะคอนเสิร์ตนี้
ดึกดำบรรพ์ไหมล่ะ
รอบเดียวหรือหลาย
รอบเดียว
รอบเดียวเอารอบเดียวให้รอดก่อนเถอะ
วันนี้ทำอะไรพี่กลับมาทำเพลงกันหมดทุกคนเลยไหมครับ
มันถึงเวลาที่พวกเราจะต้องมีหาความสุข
แล้วได้เจอเพื่อนฝูงที่
ใช่ที่รู้ใจสนิทกัน
รักๆกันเนี่ย ได้กินข้าวได้ล้อเล่นอะไรกันอย่างเงี้ย
นี่ เล่นกันไปทะเลาะกันไปแย่กันไป
อะไรเงี้ยเรื่อง
อย่างรุ่นนี้
อะไรเงี้ย
จริงนะเรื่องจริงเรื่องจริง
เดี๋ยวโอเคงั้นผมยกรายการช่วงนี้ให้ผู้ใหญ่นะครับเด็กน้อยที่ดูอยู่ กราบขอไปแต่ยืนยันว่าสมมุติน้องๆหนูๆไม่เคยฟังเพลงของพี่เขาเนี่ยผมว่าอะไรที่มันเพราะมันเถียงไม่ได้วันเพราะ เหมือนผมไม่เคยกินมะม่วงถ้าผมไปกินแล้วมันอร่อยผมก็ต้องยอมรับว่ามันอร่อยอ่ะ มันไม่เกี่ยวกับว่าจะเป็นต้องเคยฟังมาก่อนหรืออะไรเงี้ยแต่ในคนรุ่นผมได้
ประมาณนั้น
confirm มาแล้วว่ามันเพราะ ไปดูบ้านก่อนพี่ตูนวงเสร็จยังจะได้ไป
เดี๋ยวพี่ไปดู
พี่ไปดูให้ผมหน่อยพาทัวร์ต่อ
ยังจะดูอีกเหรอเนี่ย
ดูที่นบนไปปั่น
ดูดิ ขึ้นมาชั้นบนก็คือไม่มีห้องอะไรเลยนะครับเป็น
ว่า
เตียงนอนอย่างเดียว
ห้องนอนห้องเดียวเลย
ก็เนี่ยเตียงนี้เนี่ยเอามาตั้งไว้
ครับ
ตั้งแต่เอามาตั้ง
ทำงาน
ยังไม่เคยนอน
ไม่เคยนอน
ฮะ
ไม่เคยนอน
ไม่เคยมานอนเลย
ไม่เคยมานอนเลย
อันนี้เป็น prop นอนไม่ได้จริงเฮ้ยนอนได้จริงนี่นอนได้จริงนอนได้จริง
ไม่ได้ไม่ได้ เอามาตั้งไว้
แล้วทำไมอ่ะพี่ทำไมไม่นอนนะครับ
พี่จะคุ้นกับอีกที่หนึ่งอ่ะ
อ๋อบ้าน
เขาจะมีอีกหลังที่มวกเหล็กมี
ก็นี่ไงมีหลายหลังใช่ไหมเนี่ย
ไม่แต่บ้านเป็นบ้านแบบบ้านไม้
อีกหลัง
พี่ซื้อบ้านทีเอามา5
แบบ
หลังเลยอย่างเงี้ย
จะประมาณนั้น
พี่
แถวมวกเหล็กนี่กวาดไป 4-5 หลังอ่ะ
ทำทัวร์หรือพี่ขายยาบ้าวะ ฮะ
อันนี้
อันนี้อะไรอันนี้อะไร
เป็นที่นั่งเล่นกินกาแฟดู
มีดาดฟ้า
อ๋อ
วิวคลองนู่นนู่นนั่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
บรรยากาศมันดีคิดที่ดูเนี่ย
หรือถ้าเห็นว่าพี่ไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตที่นี่อยากให้พี่มานะพี่อยากได้ดูมาเป็นเพื่อนบ้านแถวนี้จะซื้อที่ข้างๆ
ครับเอ็ม
เห็นไหมล่ะนี่ไงเรา
แล้วที่พี่เอง
ไหนจริงว่านี่ไงของพี่เหรอ
อยู่โน้นอยู่ตรงโน้นอยู่ตรงโน้น
อย่าหลงอย่าหลงอย่าหลงให้ดูอย่าหลงกล
ตรงโน้น
เห็นไหมอ่ะก็
ทุกคนโดนหมดมันเหงา
ชวนก็ชวนเพื่อน
ถ้าผมมาสมมุติผมมาทุกครั้งที่ผมมาพี่จะเล่นกีตาร์ให้ผมฟังไหม
ได้สบายเลยถ้าดูนะแต่ขอให้ชื่อเพลงมันตรงอ่ะนะเมื่อกี้ขอ รักเล่นรักรถใจแต่ไปบอกรักยืนยง
ถ้าเธอพบกับอันนี้รักอะไร
รักยืนยง
ยืนยง
ยืนยง ถ้ารักล้นใจมันท่อนฮุกมันเป็น
ความรักตัวเดียวเท่านั้นเอง
เท่านั้นพอ เท่านั้น
ไม่
เอง
เอง
พอ จริงๆแล้วถ้า
ก็เพลงพี่ไม่ดังเหมือนของชลัดเฟื่องอารมณ์ไงผมจะไป
เนี่ยโอ้
ดังบ้าเหรอ
จำได้ไง โอ้ถ้าเป็นชลัดเฟื่องอารมณ์นะเป้เป้เป้
เหรอโอ้โห
โดนใจแล้วอีกช้ำเอง
รักเองช้ำเอง
ผีเสื้อ
ผีเสื้อตัวน้อยตะกแตนไหม <laughs> พร้อมยังครับพี่ตูน
พร้อม
ไปพร้อมจริงหรือเปล่า
ได้นะ
ได้แล้วได้แล้ว
เกิดแล้วตายอีกกี่ครั้งยังไม่มีสิทธิ์